นี่นะคะ เห็นไหมคะเพิ่นไปแล้วเห็นไหมคะ จ้าเพิ่นย่างไปแล้วนะคะเนาะ ค่ะ นี่คือบริเวณนะคะ บริเวณวัด ที่เพิ่นเอามาถิ่มเนาะค่ะเนาะเดือนเพ็ญเลี้ยงบ่ได้เนาะค่ะเนาะตามที่เคยบอกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแมวของเดือนเพ็ญหลาย รับรองถึงแมวกัดแน่นอนค่ะเป็นหมาหน่อยจังซี่เนาะค่ะถ้าหมาหมาใหญ่นี่ บ่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ รถสามล้อประจำกายของคุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะ จ้าเห็นไหมคะ เห็นไหมเพิ่นยังกลับมาอีกนี่ ยังกลับมาหาอีก <laughs> ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะถ่ายให้เบิ่งนะคะ เพราะว่านี่คือบริเวณบริเวณวัดเนาะค่ะเนาะ บริเวณบริเวณวัดที่คุณหญิงชาแนลมาประจำนะคะ ต้นไม้พ้นหลายเลยค่ะเห็นไหมคะต้นวาสนาก็มีนะคะเนาะ ต้นวาสนา โอ้หลายอย่างค่ะบางอย่างก็เดือนอ่าคุณหญิงชาแนลก็บ่ค่อยรู้เนาะค่ะเนาะ จ้ะเห็นไหมคะ นี่นะคะ บริเวณที่เพิ่นอยู่นะคะอันนี้เป็นกุฏิเมซี่เก่าเนาะค่ะเนาะเป็น เห็นไหมคะ นี่ค่ะบริเวณนี้นะคะมีห้องน้ำมีหยังเรียบร้อยนะคะแต่ว่าไม่มีไผอยู่หรอกค่ะ นะคะ เฮ้ยอะยังเฮ้ย เฮ้ย พ่อแล้วทองปุ้งแล้วเห็นว่าตัวนี้น่ารักน่ารักเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นนะคะสีดำนะดำสนิทเลยนะคะมันเห็นไหมคะแค่หน้าทองเพิ่นหน่อยๆนี่นะคะ <laughs> หลอดก็อีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะ เน่เน่ เน่เน่ อยู่นี่ล่ะลูกอยู่นี่เนาะลูกเนาะ อันบ้าน บ้านคุณหญิงชาแนลแมวหลายเนาะลูกเนาะเดี๋ยวเพิ่นไปย่างไปแล้วเพิ่นย่างไปแล้วนะคะเห็นไหมคะ แต่ได้โตแต่ได้โตเนาะค่ะเนาะ นมก็บ่ได้กินเนาะเพราะว่าเอาแต่ลูกมาถิ่มนะคะแต่ว่าแม่บ่เอามานำเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เพิ่นไปหามองทำธุระส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่นะ <laughs> อ้ายจะได้จะได้ ค่ะ จะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะบริเวณ บริเวณอ่า ที่อ่าคุณหญิงชาแนลเอาเพิ่นมาไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อัน ไว้เฮียนไว้บ้านเดือนเพ็ญบ่ได้เลยไว้เอ้ยไว้บ้านคุณหญิงชาแนลบ่ได้เลยเว้าดูดูค่ะมีสองซ่องนะคะก็เลย ซ่องซ่องของลูกสาวอันซ่องหนึ่งแต่ว่าลูกสาวบ่สนใจค่ะ นะคะจะขอโทษหลายๆค่ะ สิพยายามนะคะ เดี๋ยวคุณหญิงชาแนลสิพยายามเบาให้ถึกๆเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็จังว่าล่ะค่ะจ้าสีฟ้าว่าเป็นหยังนะคะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือมาอัปเดตนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ กะคลิปนี้กะ จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะจ้าอย่าลืมด้วยค่ะเด้อชมคลิปสามนาทีขึ้นไปก่อนเม้นเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ จ้า กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้จ้าบ่เกินมือกลับไปคือเก่าจ้า สวัสดีจ้า